วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า
มาม่า
อืม
สวัสดีจ้ามากินไส้กรอกกันเลย
ไส้กรอกป้าไดมาจากไสเหรอ
มาจาก แต่ สารคามจ้ะ
เอาได้จากสารคามมาจ้ะไส้กรอกอีสานมาเป็นพวงกันแบบนี้เลยจ้ะพี่น้องจ๋ามา
พวงพวงมาลัยค่ะ
อ๋อเป็นพวงมาลัยแต่ว่าสาวปลา สิเอาหนีออกจังไดพี่น้องกัดมันหล่น <laughs> จังไม่ออกน้ำหลังเนาะมาขออนุญาตคำแรกแหกหมานป๊าดไปเห็นไส้กรอกมันเป็นตาแสบจ้ะพี่น้องจ๋า
ก็เลยซื้อจ้ะ
ก็เลยสื่อจ้ะมา
อร่อย
อุ้ย
มาก
แสบอีกแล้วแสบอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า
มาม่า
อื
ปิดไหมล่ะ
ม อืม
อยากกินอ่ะ
อืม
อยากกิน
อืม
ใช
เอา
่
ลองชิมดูสิทางนั้น เอาชิมฝั่งนี้ เอาถือเอาจับเอาเอง <laughs> แซ่บแบบพี่น้อง อันนี้บักพริก เจ้าของ อืม อร่อยมากเลยครับอืม
เจ็บวะ อือหือแบบ
อืม
มันจะกรึบกรึบ ใช่ไหมล่ะ
อืม เอา บักแดงไก่ บักแดงอาซื้อมาไว้ไก่เนี่ย
ไก่กินกินวะล่ะ ปักเพ่งกับยิดคอตัวล่ะ
อืม อืม แซ่บสมอยาก
น้ำจิ้มใครสนใจ ทักในป้าหมวยกันเลย
เฮ้ยสิป้าหมวย
ใครล่ะ
ก็น้ำจิ้มมันมากับ อันนี้ไม่ใช่เหรอ
ไส้กรอกเหรอ
ก็ค่ะ ขายของดีเนาะขายของซอยป้าหมวยเนี่ยเนาะ
แม่เขาเอาไปทอด ดาวงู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 กากัดว่ะ
หืม กินได้หนูกินได้นะ โอ้ อยากน้ำจากของไปอยากตัดเพราะมันมาเป็นพวกอย่างสีมันงามเดียว อืม
อืมไปก่อน
ไปไหน
อืม
หืม
ไปตรงนี้ ไส้กรอก ไส้กรอกหยิบไม่ได้หรอก แล้วเริ่มเติมเติมเย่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  หืม มันกรุบกรุบแน่แน่
เหรอคะ
เย่
เพิ่นบ่ได้ผูกมาแบบอันนี้เด้อพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ผูกมาแบบ ที่ไม้ออกเทื่อเดียวแล้วก็หมุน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 ออกนั่นเนาะเพิ่นผูกเป็นขอเป็นขอเลยขอไผขอมันผูกแบบผูกตายเลยอ่ะ <laughs> โอ้ อืม
มันแอบวิ่งดังผิดค่ะ ไม่ล่ะ
เผ็ดค่ะ
ลาบให้นะ ลาบซีฟู้ดน่ารัก หนูไม่อยากให้ กินอ๋อใส่กรอกแกะ กินไส้กรอก อีกไหม อยากกินไหม
พอแล้วอิ่มแล้วค่ะ เอา เอาละจ้ะพี่น้องจ๋าแผนกอ้นอัวอ้นอัวดีหลาย
คนคนนะ
อืม
ลาบนะ
แซ่บหลายจ้ะพี่น้องจ๋าแซ่บสมปาดไปเห็นอ่ะคืออยากกิน
หนูขอแลขอแลให้แม่นะคะ
เอาเอาละจ้ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้สาวปาก็ขออนุญาตไปก่อนนะจ้ะ จังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อจ้ะพี่น้องจ๋ากะสวัสดีจ้า